สวัสดีค่ะ วันนี้วาก็มาที่ร้านกีวีนะคะ จะมาดูซื้อของให้เด็กน้อย เพราะว่าลูกสาวแฟนติดโควิดนะคะ ก็เลยจะมาซื้อของที่จำเป็นให้เขา เดี๋ยวไปดูดีกว่า ว่าของที่นี่มันแพงไหม นี่ค่ะ โลเท่าไหร่ โล 32 เดี๋ยวผลไม้เพิ่นมีส่ำนี้แหละ กีวี พวกผัก ผักต่างๆเนาะ ก็บ่ได้หลายเท่าใด วันนี้สิไปเฮ็ด เซาหยังดี มีแตงโม แตงโมคิดว่าบ่หวานดอก โอ้ สตรอเบอรี่ ลูกใหญ่นะคะ แต่ว่าราคา 49 บาทก่อนเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ สิไปเฮ็ดหยังดีวะ ลูกใหญ่มาก แต่ว่า ดูก่อนนะคะว่า import มาจากไหน มาจากไหนวะ ไม่แน่สเปนนะคะ เป็นของสเปน เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูลูกใหญ่ๆ เฮ้ย บ่งาม บ่งาม ราขึ้น อันนี้โอเคอยู่เด้ จะบอกว่า คือเงียบมากนะคะ อันนี้วันเสาร์เขาไม่มีใครออกจากบ้านเลย แทบจะไม่มีเลยนะคะ จะมีรถคนทำงานแล้วก็คนมาซื้อของนิดหน่อย คืออันนี้ที่เมืองใหญ่อันดับ 3 ของนอร์เวย์นะคะ
Det er liksom ord bak huset her.
โอ้
GPS-signal borte.
GPS signal borte ดูเลยนะคะนี่ว่าความเงียบช่วง เพราะว่าแต่ก่อนมันไม่มีเดินอากาศก็แย่นะคะ แล้วโควิดเมืองนี้ก็เยอะ สรุปคือ อะไร คือความเงียบ <laughs> สรุปคือความเงียบนะคะ อันนี้เมืองใหญ่อันดับ 3 ของนอร์เวย์นะคะ เมืองนี้แต่ว่ามันเงียบมาก ยุคนี้คือยุคคนต่างคนต่างอยู่บ้านนะคะ เพิ่นนะเล่นเกมยังกับเด็กน้อย
Oi.
Har du lyst til å prøve det her, da?
Kanskje det?
Skal vi prøve sånn karusell?
หืม
อันนี้เหมือนที่บ้านพี่เมย์มีอะ
เหรอ
Skal vi se,
อ๋อ
vent, jeg må bare finne ut det.
ลูกสาวค่ะ ลูกสาว มีลูกสาวคนเดียว สวัสดีค่ะก่อน
นะคะ
Oi. Å, herregud.
Da stille igjen.
พากันเล่นเกม เล่นเกม เกมนี้น่าปวดหัวมาก โอ้เดี๋ยว det er greit.
Mm. Sånn jeg satt og prøvde første gangen, så for hodet mitt etter hvordan karusellen var.
Kan du trykke på?
Mamma. Mamma. Mamma.
จะไปแล้วเหรอ
Karusell. Skal du prøve? Ja.
ครับ พากันเล่นเกมนี้ เกมนี้น่าเวียนหัวมาก
Da må vi gå
กลัวปะ
Og leker her, det leker med hjernen din.
ฮะ
Når
โอ้เสียเด็กกลัว กลัวมันเข้าถ้ำอ่ะ
Trangt i hodet.
Det er bare å
Jeg må
มันเข้าถ้ำแล้วมันอย่างนี้พี่พา ขึ้นไปบนนี้ แล้วก็ลงอย่างเงี้ย โอ้ เวียนหัวแล้วก็เหวี่ยงไปอย่างเงี้ย โอ้ ถ้ายืนเนี่ยเซียนแน่ๆเนี่ย
ผมยาวอ่ะ
เออ ไม่ตัดผมเลยอะ โอ้ เวียนหัวมากเลยอะ ดีนะแม่หลับตาบ้าง
Takk for laget.
Takk for laget. Artig, Jonas.
Ja.
Artig.
Ja.
พากันนั่งเล่นเกมนะคะ เกมนี้แบบเวียนหัวมาก เก็บเก็บพี่พาเก็บ Skal dere ut?
Nei.
ก็ไหนบอกว่ามาดูจะออกไปข้างนอก
ไม่ออกแล้ว
เหรอ
Men nå er Jonas skal vel begynne å gå nedover, vi òg.
Nei, du trenger ikke noe. Bare vente litt.
โอ้ย ทุกคนเล่นเกมก่อนนะคะ
Jeg var litt overtenkt, jeg, for å si det sånn.
Ja. Det var liksom jeg tenkte at vi Men det går nok greit. Jeg tenkte jeg skulle bremse litt på det. Den klappstolene der vi har dem etterpå.
Mm.
Klappstolene.
มันบีบอะไรอะ Bremse?
Har masse øl her nå.
Kan gjøre? Ja, Marius.
Mm?
Kan bremse, eller? Kan gjøre?
Jeg veit ikke.
Kan klikk, klikk, klikk.
Jeg skøyt.
Hæ?
Jeg skøyt.
Kjør?
Jeg skøyt. Pang, pang.
Å, til hvor?
Og brygga.
<laughs> Det blir jo vondt i hodet, ikke sant?
Ja, litt.
Hvilken den er du som spiller? Du skulle spille som vi spiller, det kjører.
Her er berg-og-dal-banen, ja. Det er sånn en Nå blinker det på internett der.
สูงมากผู้บ่าว Det her med er øl hvis du vil.
Bare, ja.
Ja, bare ta. Du drikker kose med faren din, hæ? Du drikker ikke så mye, Johannes. Å, คำเดียว Johannes. ใครวะ Johannes?
Johannes er han som du er dommer på.
โอ้
Nei, ikke dommer, men.
นาย Johannes er det เทวะงั้น
Og jeg elsker fingrene dine.
ขอตัวก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันคลิปใหม่นะคะเด้อ
Ser du er det inget rom?
ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
Ser du inget rom?
Ja.
สวัสดีค่ะ